โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน แทบช็อก โดนแมนซิตี้ยิงไป หกสาม เศร้า โอ้ย ถ้าเศร้ากินเหล้าก็ไม่ดีนะครับทุกคน กินเหล้าอ่ะเปลืองตังค์ แต่ถ้าอยากได้รหัสโหดๆจัง ต้อง Jamemy ช็อป เฮ้ อะไรวะเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jamemy กันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับทุกคน Jamemy นะครับจะมาทำคลิปรีวิวจะมาทำคลิปเปรียบเทียบกันนะครับทุกคนระหว่างไก่ตันราคาถูก vs เทพตันราคาแพงนะครับ โดยในคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกนี้นะครับทุกคนคนดูก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่ารหัสไก่ตันรหัสเทพตันนี้ราคามันคุ้มไหมมันคุ้มเปล่าหรือว่ามันแพงไปก็สามารถคอมเมนต์ได้กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะเอารหัสไก่ตันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ และเราก็จะเอารหัสเทพตันราคา หนึ่งพันห้าร้อย มาทำการ vs นะครับ จะคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวเราก็มารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคน ก่อนจะไปทำการรับชมนะครับก็ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Jamemy กันหน่อยนะครับ ในช่วงนี้คลิปพี่ก็ไม่ค่อยขึ้น feed นะครับทุกคนยังไงก็ช่วยกันกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กันหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครกดปุ่มกระดิ่งเนี่ยก็ขอให้แบบว่าเกรดดีๆ กาข้อไหนผิดก็ขอให้ถูกนะครับ ข้อไหนถูกก็ขอให้ผิด เฮ้ยไม่ใช่นะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ โอเคทุกคนแล้วเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรหัสหนึ่งร้อยห้าสิบกันเลยนะครับ และก็ในตอนนี้เรายังไม่มีรหัสไก่ตันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับทุกคน ฉะนั้นเราต้องมาซื้อที่ Jamemy ช็อป ขายของงามๆเลยนะครับ ซึ่งการซื้อไก่ตันที่ Jamemy ช็อปนะครับทุกคนบอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครอยากซื้อตามพี่เดี๋ยวดูเลยนะครับทุกคนขั้นตอนแรกนะครับทุกคนเมื่อเราเข้าเว็บไซต์มาแล้วนะครับ ให้ทำการไปตรงคำว่าสมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับผมทำการคลิกเข้าไปเลย พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็ให้เราทำการใส่ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านแล้วก็อีเมลนะครับจากนั้นทำการติ๊กตรงนี้นะครับทุกคนแต่ในตอนนี้เนี่ยพี่ก็ทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวพี่ทำการเข้าสู่ระบบกันเลยดีกว่านะครับก็กดมาตรงคำว่าเข้าสู่ระบบเลย แล้วก็ติ๊กตรงคำว่าฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบพอเราเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็จะมีไก่ตันขายนะครับทุกคนก็จะมีตามราคาอย่างที่เห็นเลยนะครับใครสนใจอันไหนก็สามารถมาสั่งซื้อได้นะครับผมแต่ว่าราคาสองอันนี้หมดแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าค่อนข้างจะขายดีนะและ Jamemy ช็อปก็ยังมีขายเกมพง game pass แล้วก็กดผลด้วยนะครับทุกคนถ้าเกิดใครอยากจะกดผลก็มาตรงคำว่าบริการได้นะครับกดมาตรงคำว่าบริการ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับกดไปตรงคำว่าเติมเงินเกมออนไลน์ครับผมทำการกดเข้าไปเลย จากนั้นมันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับซึ่งก็มีบริการ gift ผลปีศาจบริการ gift game pass นะครับทุกคนถ้าเกิดใครสนใจผลปีศาจไหนก็สามารถมาสั่งซื้อกันได้นะครับแล้วก็เลือกผลที่เราต้องการจะเติมได้เลยนะครับทุกคนนี่สมมุติว่าอยากเติมผล spin ก็กดไปที่ spin นะครับแล้วก็ใส่ username Roblox แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Roblox ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในวันนี้เราจะมาซื้อไก่ตันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคน ฉะนั้นก็กลับไปตรงคำว่าหน้าแรกนะครับ แล้วก็มาทำการซื้อไก่ตันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับทุกคน แต่ก่อนจะไปซื้อนะครับทำการมาเติมเงินตรงนี้ก่อนนะครับผม ระบบการเติมเงินก็จะมีเป็นซองอั่งเปา และก็ธนาคารนะครับ จะเติมแบบไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมเอาที่แบบว่าสะดวกเลยนะครับทุกคน แต่ในวันนี้แนะนำว่าอั่งเปาแล้วกันนะครับ อั่งเปาแล้วก็ไปทำการสร้างซองมา พอสร้างซองเสร็จปุ๊บแล้วก็มาทำการคลิกตรงนี้ว่าฉันไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วก็ทำการวางลิงก์ซองทำการกดเติมเงินไปได้เลยครับ ทุกคนบอกเลยว่าเติมแป๊บเดียวนะครับ พอเราเติมเงินเข้าสู่ระบบเข้าสู่บัญชีนะครับผมเราก็สามารถมาเช็คจำนวนเงินตรงนี้ได้นะครับ ทุกคนนี่มาเช็คตรงนี้ได้เลยนะ พอเราเติมเงินไปแล้วเราก็มาทำการสั่งซื้อรหัสเลยครับ นี่ทำการกดสั่งซื้อไปเลย และเราก็ใส่จำนวนที่เราต้องการจะสั่งซื้อนะครับทุกคนก็ทำการสั่งซื้อหนึ่งรหัสแล้วก็กดสั่งซื้อเลยครับ แล้วก็กดตกลงโอเค รหัสมันก็จะแบบว่าทำการเด้งเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรง่ายนะครับ และรหัสนี้พี่ก็แจกคนดูไปเลยนะครับทุกคนใครเห็นก็เอาไปเลยนะครับ นี่เข้ารหัสไก่ตันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ มาแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะพยายามแบบว่ารีวิวให้มัน ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ ถ้าตรงไหนไม่รีวิวก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ รหัสไก่ตันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับทุกคนรหัสนี้เราได้เงินประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ แล้วก็จะมีเงินม่วงประมาณ หมื่นสามพัน นะ ส่วนเรื่องเอ่อ game pass game pass น่าจะไม่มีนะครับ คิดว่าเดี๋ยวขอดู game pass ซิ game pass drop โอเคไม่มี
แล้ว game pass เรือล่ะ game pass เรือก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ game pass ตัง ไม่มี game pass คูณสอง mastery ไม่มีดาบโยรุ ไม่มีนะครับ แล้วก็จะเป็นที่หาผล ก็ไม่มีเช่นกันนะครับทุกคนโอ
เคโดย game pass เราก็ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอ่าเริ่มจากหมัดนะ อันจริงๆเราก็มีหมัดนะครับทุกคน ถ้าเรามีหมัดแปลว่าเรามีทุกหมัดในเกมนะครับ ซึ่งพร้อมใช้งานนะ ต่อไปผลเอ่อผลน้ำแข็งผลน้ำแข็งตื่นไหม โอเค ในรหัสนี้ก็จะเป็นสุ่มผลปีศาจซึ่งก็เป็นผลน้ำแข็งตื่นนะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องดาบกันบ้างดีกว่าทุกคน จริงๆก็ต้องบอกก่อนเลยว่าในรหัส หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มันก็จะสุ่มดมสุ่มดาบไปนะครับทุกคน แต่ว่าดาบหลักๆพร้อมล่านะครับทุกคนนี่ ในรหัสนี้ก็จะมีเป็นเคียวนะครับ มีเป็นดาบ Bloody Sword คาเวนเดอร์ เซเบอร์นะครับ ซังได ชูชิตะ ยามะ คือบอกเลยว่าเรามีชูชิตะยามะเนี่ย แล้วก็ม้าสามร้อยเนี่ย พร้อมไปทำดาบคู่ได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็น Dragon Trident Twin Hook โอเค ดาบมีประมาณ เก้า เล่มนะครับทุกคนประมาณนี้ต่อไปปืนปืนจะมีเป็นปืนคาบูชากับปืนนี้นะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับ และต่อไปเออของแต่งก็จะมีเป็น Holy Crown ผ้าคลุมคาตากุรินะครับ แล้วก็จะมีเป็นวาคิวลี่ แล้วก็ บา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 กันไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆก็จะมีเนี่ยแหละทุกคนที่แบบใช้งานได้จริงนะครับ แล้วต่อไปก็จะมีสุ่มผลปีศาจในตัวด้วยนะครับทุกคนบางรหัสก็จะมีผลมังกรมังกร มีผลเสือดาว มีผลโมจินะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในรหัสนี้จะมีหรือเปล่าทุกคน ย้ำนะครับว่าสุ่มแต่ส่วนมากผลหลักล้านจะมีนะครับ ปึ้ม โอ้โห รหัสนี้ผลค่อนข้างจะแบบว่าโหดนะครับทุกคน ในรหัสนี้มีผลบิ๊กมัม ผลสายฟ้า ผลฟินิกซ์แล้วก็ผลพานะครับทุกคน โดยเป็นผลที่แบบค่อนข้างจะดีนะครับ ส่วนผลม่วงๆก็จะมีเป็นดอ ยาง แล้วก็แสงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นผง diamond diamond นะครับ รีไวท์ก็ไอซ์ dark ไฟประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค ผลปีศาจในกล่องค่อนข้างจะแบบว่าเยอะเอาเรื่องนะครับทุกคนผลดีก็เนี่ยแหละ item นะครับไออันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วกันนะ ก็จะมีนี่เลยทุกคน มี Diamond Whip นะครับ เก้าสิบเก้า โอ้โห ค่อนข้างจะ อุ้ย bone สี่พันห้าร้อย bone เยอะมากนะครับ ทุกคน bone เยอะมาก แล้วก็จะมีเศษเหล็กนะครับ scrap ก็ประมาณ เก้าสิบเก้า ปีนโนสามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มีเป็นแมกมาประมาณ แปด นะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนผลปีศาจถาวรน่าจะไม่มีนะครับ อืม
ไม่มีใช่ไหมอืมไม่มีนะทุกคนน่าจะไม่มีนะครับ อ่าไม่มีโอเคไม่มีนะ
แล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มผลก่อนแล้วกันทุกคน การรีวิวก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้งครับทุกคน ปึ๊บ ได้บอมมาด้วย โอ้โห เอามาทำไมเนี่ย ทิ้งไปเลย ในรหัสไก่ตันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มีประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมคิดว่าคุ้มไม่คุ้มก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันละกันนะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรหัสเทพตันราคา หนึ่งพันห้าร้อย กันดีกว่านะครับ โอเคครับผม เราเข้ารหัสเทพตันมาแล้วนะครับ ทุกคน โดยรหัสนี้ก็จะมีราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับโดยรหัสนี้เดี๋ยวก่อนจะไปรีวิวในเกมเนี่ยเดี๋ยวเราไปรีวิวของนอกเกมกันก่อนนะครับ โดยของนอกเกมนะครับทุกคนจริงๆพี่ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับอวตารอวตารเกี่ยวกับชงเกี่ยวกับชุดนะครับ แต่ก็ที่รู้คือจะมีขากุดนะครับ แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าขากุดเนี่ยมันแพงหรือเปล่านะ ก็จะมีเป็นขากุดละกัน แล้วก็ของบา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 ตามนี้นะครับเดี๋ยวลองให้ดูแบบว่าเต็มๆสิ เนี่ยทุกคนการแต่งตรงการแต่งตัวก็เนี่ยแล้วก็จะมีชุดนี้นะครับมันคืออ๋อชิ้นส่วนของขากุดใช่ไหมจริงๆก็อ่ะมีประมาณเท่านี้ละกันนะครับทุกคนดูไม่ค่อยจะเป็นด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยนะครับโอเคในเกม Blox Fruits นะครับผมเอาแค่ Blox Fruits นั้นจริงๆรหัสนี้มันค่อนข้างจะมีหลาย map นะใน Blox Fruits ก็จะเวลตันนะครับแล้วก็จะมีเงินประมาณนี่เลยเงินสี่ร้อยล้านนะครับใช้ยันลูกบวชนะครับบอกเลยแล้วก็จะมีเงินม่วงประมาณแสนแสนสองพันนะส่วนเรื่องมงเรื่องหมัดก็อ่าหมัดซูเปอร์ วี สอง นะครับแสดงว่ามีทุกหมัดในเกมแล้วต่อไปเดี๋ยวเราไปดูผลปีศาจกันก่อนเลยดีกว่าทุกคนผลปีศาจในตัวที่ถาวรก็จะมีเป็นผล มีเป็นอ่ามีเป็นผลบาร์กี้นะครับมีบาร์กี้แล้วก็มีมืดนะครับทุกคน แล้วก็มีเอ่อโมจิน่าจะไม่ถาวรนะครับแล้วก็มีมังกรถาวรนะซึ่งผลถาวรมีประมาณสามผลนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองรีวิวจริงๆไอ้พวกผลตื่นๆเนี่ยน่าจะมีทั้งหมดในเกมแล้วนะครับถ้าไม่ผิดนะทุกคนผลตื่นๆน่าจะแบบมีหมดแล้วนะครับไอ้พวกผลแสงผลพระน่าจะแบบตื่นหมดแล้วนะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูพวกของในตัวกันบ้างดีกว่าเริ่มจากไอเทมเลยนะครับไอเทมเราก็จะมีเป็นดาบคู่มาหกร้อยเคียวมาหกร้อย buddy sword มาหกร้อยนะครับทุกคนคือหลักๆเนี่ยหกร้อยหมดนะครับนี่เลย dark บง dark blade triple คาตาน่าสามดาบ dark dagger หลักๆดาบจะมีประมาณสามสิบสี่ดาบนะครับเยอะมากทุกคนดาบมีเยอะมากต่อไปจะเป็นเรื่องปืนปืนก็จะมีเป็นโซกิต้านะครับมาสามร้อยคาบูชะแล้วก็จะมีเป็นซีเพนโบใช่ไหมมีเป็นเออปืนพิษนะครับประมาณนี้เลยปืนและต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับของแต่งนะครับมี dark coat แล้วก็จะมีเป็นหมวกนี้มีเป็นผ้าคลุมคาตากุริมีไอ้เจ้าแว่นตาโดฟามิงโกซีบ้าแคปวาคิวลี่นะครับมีหมด dark coat ก็มีคือมีค่อนข้างจะแบบเกือบๆหมดนะครับทุกคนในเกมต่อไปผลปีศาจในตัวมีประมาณสิบแปดผลก็รหัสนี้ก็จะมีเป็นผล Shadow นะครับที่ดูแบบโหดๆแหละมี Shadow มีสั่นนะครับมีเป็นผลยางผลหัวใจนะครับผลปีศาจก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนประมาณนี้นะครับ และต่อไปก็จะเป็นวัตถุดิบก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับชิ้นส่วนเนาะก็จะมีก็จะมีอันนี้ห้ามีกระจกหนึ่งแล้วก็เก้าร้อยโบน ห้าพัน นะครับเยอะมากชิ้นส่วนก็สิบเก้าหนังก็สิบเก้าแมกมาก็สิบเก้านะครับทุกคนแล้วก็จะมี candy ประมาณ สองพัน ซึ่งก็โคตรจะเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง game pass กันบ้างดีกว่าทุกคนเออแล้วก็ลืมรีวิวไปเลยนะครับไอ้รหัสไก่ตันราคาหนึ่งร้อยห้าสิบอะมีอ่ามีฮาคิเกาะแล้วก็มีฮาคิสังเกตนะครับทุกคนแต่ว่าขอโทษลืมรีวิวนะครับรหัสนี้ฮาคิเกาะก็มีเหมือนกันฮาคิสังเกตก็มีครบนะครับส่วนเผ่ารหัสนี้ก็มีทุกเผ่าครบนะครับทุกคนแต่ว่ารหัสไก่ตันน่าจะไม่มีเผ่านะในความถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง game pass กันบ้างดีกว่านะครับ game pass เริ่มจากอะไรดีอ่ะเริ่มเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก game pass อ่าถ้า game pass จริงๆเหมือนจะมีเก็บผลอ่าเก็บผลซ้ำสองอันนะทุกคนเหมือนจะมีเก็บผลซ้ำสองอันแล้วก็จะมีเป็น game pass mastery คูณสองโอเคดอกคูณสองก็มีเรือเรือไม่มีทุกคนโอเค game pass เรือไม่มีนะครับเงินคูณสองมีไหมเงินคูณสองก็ไม่มีโอเค mastery คูณสองมีดูไปแล้วโยรุมีแล้วก็หาผลหาผลก็ไม่มีนะครับโอเคหลักๆก็ น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนมันก็ คือหลักๆเนี่ยจะเป็นเน้นเรื่องชุดนะครับที่ค่อนข้างจะแพงนะ ส่วนของในเกมก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้แบบสุดเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเคทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวไอ้เจ้าอ่าลืมบอกลืมบอกฮาคิสังเกต บี สอง นะ <laughs> เกือบลืมไปเลยอ่ะจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวรหัสไก่ตัน vs รหัสเทพตันราคา พันห้าร้อย กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคิดว่าคุ้มไม่คุ้มก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยไอ้รหัส หนึ่งร้อยห้าสิบ พี่ก็ว่าก็อันนั้นมันเป็นของร้านพี่อ่ะพี่ขอไม่ออกความคิดเห็นละกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าบอกว่าคุ้มเดี๋ยวมันจะอวยร้านตัวเองยังไงก็ให้คนดูตัดสินละกันส่วนรหัส พันห้าร้อย เนี่ยพี่ว่า มันก็ดูโอเค มันก็ดูเอ่อตามราคานะครับ มีขอกงขากุดแล้วก็มีผลในเกมก็ค่อนข้างจะคุ้มนะครับทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้เจมกันด้วยนะครับทุกคน แล้วเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝาก Jamemy ช็อปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ See you again จ้า จุ๊บๆ